นางมิ นี่แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ
เขาหลอกพี่ขวัญนะคะพี่ขวัญอย่าไปหลงเชื่อเขาเลยค่ะ
นี่แกเลิกยุ่งวุ่นวายกับชีวิตฉันสักทีได้ไหมฉันเต็มใจมาของฉันเองไม่ต้องให้ใครมาหลอก
ไม่พี่ขวัญพี่ขวัญ
อะไรของแก
มีเป็นห่วงพี่ขวัญนะคะคุณสิเขากลับมาแก้แค้นจริงๆพี่ขวัญอย่าให้เขาหลอกได้เลยค่ะพี่ขวัญไปกันเถอะค่ะไปกันเถอะค่ะอย่าอยู่ที่นี่เลยค่ะ
อะไรแกไม่ไปฉันไปแกแหละไปให้พ้นแกไม่มายุ่งกับฉันไม่เอ้ยพี่ขวัญเอ้ยไม่กลับ นางเม
พี่ขวัญคะ ยอมเชื่อมีสักครั้งเถอะค่ะ เขาคือพี่ต่อนะคะพี่ขวัญ
นี่แกพูดบ้าบออะไรของแก ฉันไม่ฟังคำบ้าๆของแกแล้ว แล้วถ้าเกิดเข้ามาที่นี่แล้วเห็นแกอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็เกิดเรื่องขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นแกนั่นแหละที่จะต้องออกไปจากที่นี่
ไม่ค่ะมินไม่ไป
ไป
ไม่ค่ะ
ออก ไป ไปสิ ออกไป คุณสี่
มินตา เป็นอะไรหรือเปล่ามินตา
คุณสี่
ไม่ต้องมายุ่ง นี่ คุณหลอกพี่ขวัญมาที่ทำไมอ่ะ
อย่าไปฟังมันค่ะคุณสี่
พี่ขวัญ
ไอ้นี่แกตามไม่ได้หรือไง
เขาหลอกพี่ขวัญมาที่นี่เพื่อจะแก้แค้นอ่ะ พี่ขวัญเลิกหลงเชื่อเขาทีเถอะค่ะ
ฉันไม่เชื่อแก แกเลิกวุ่นวายกับชีวิตฉันได้ไหม ออกไป ไปสิ
มินจะไม่ไปไหนทั้งนั้น มินจะอยู่ที่นี่ จนกว่าพี่ขวัญจะกลับไปกับมิน มินจะไม่ยอมให้พี่ขวัญโดนหลอก กลับบ้านกับมินเถอะค่ะ
อะไรของแก แกเป็นบ้าอะไรของแก
กับโอ๊ยโอ๊ย
ไปกันเลยค่ะคุณสี่ คุณสี่
มินตาเป็นอะไรหรือเปล่ามินตา
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
คุณสี่ คุณสี่ คุณสี่ไปห่วงมันทำไมคะ คุณสี่
ผมไม่อยากให้คุณกับน้องสาวคุณทะเลาะกันนะ
มันไม่ใช่น้องสาวขวัญค่ะ มันน่ะเป็นลูกเมียน้อย คุณสี่คะ
มินตา
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
เป็นไรเปล่ามินตา
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ไม่ต้องมายุ่งกับฉันไงคุณสี่
งั้นให้คุณมินตาอยู่ด้วยกันกับเราก็ได้นะครับ
อะไรนะคะ
ในเมื่อคุณมินตามาแล้ว ผมขอเชิญคุณมินตาเป็นแขกของผมด้วย
ไม่ได้นะคะ จะให้มันอยู่ที่นี่ไม่ได้นะคะขวัญไม่ยอม ในคุณบอกว่าคุณไม่ได้คิดอะไรกับมันไง แล้วทำไมจะต้องให้มันอยู่ที่นี่ด้วยล่ะคะ
ก็เพื่อที่คุณมินตาจะได้ไม่เข้าใจผิด คิดว่าผมหลอกคุณขวัญมา คุณมินตาจะได้สบายใจ และทุกฝ่าย ก็จะได้สบายใจ
แต่คุณสิ อะไร ฉันบอกแกแล้วไงว่าฉันไม่กลับ
พี่ขวัญคะไปค่ะ
โอ๊ยอะไรของแกปล่อยฉันคุณสิช่วยด้วยค่ะเชิญพี่นะคะคุณสิช่วยขวัญด้วยค่ะไม่
พอนะครับ
คุณสิคะ
คือแสดงความบริสุทธิ์ใจ คุณขวัญ กลับไปพร้อมกับคุณมินตา เรายังมีโอกาสได้เจอกันอีกมาก
คุณสิ คุณสิเดี๋ยวก่อนคุณสิคุณสิคุณสิคะคุณสิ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  คุณสิคะ คุณสิ นางมิน
มินดีใจจังเลยค่ะพี่ขวัญที่พี่ขวัญยอมเชื่อมินแล้วก็กลับมากับมิน แต่ว่ายังไงพี่ขวัญไม่ต้องเป็นห่วงนะคะมินจะหาข้อพิสูจน์ให้ได้ค่ะว่านายนั่นน่ะ กลับไปแก้แค้นจริงๆ
โอ๊ย ดูสิ แกแหละชวนฉันคุยทำฉันเสียสมาธิ ทางนี้มันมืดมองไม่เห็นอยู่ เอ๊ะ โอ๊ย อะไรเนี่ย ทำไมไม่ไป ไม่รู้มีอะไรติดก็ไม่รู้
พี่ขวัญลองเร่งคันเร่งดูอีกทีสิคะ
ฉันว่าแกลงไปช่วยฉันเข็นดีกว่า ไปสิ ไม่อยากกลับบ้านหรือไงเล่า
ก็ได้ค่ะ
ได้แล้ว
พี่ขวัญพี่ขวัญพี่ขวัญรอมินด้วยพี่ขวัญ พี่ขวัญรอมินด้วย พี่ขวัญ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  โอ้มินนึกว่าพี่ขวัญลืมมินซะแล้วค่ะเปิดประตูสิคะพี่ขวัญ
ใครบอกว่าฉันลืมแก แต่ฉันไม่ยอมให้แกไปเป็นมารขัดขวางความสุขฉันต่างหาก
พี่ขวัญ พี่ขวัญพี่ขวัญพี่ขวัญ พี่ขวัญพี่ขวัญรอมินก่อน พี่ขวัญค่ะรอมินก่อนค่ะพี่ขวัญพี่ขวัญรอมินค่ะพี่ขวัญพี่ขวัญพี่ขวัญอย่าทิ้งมินไว้ค่ะพี่ขวัญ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  พี่ขวัญรอมินก่อนพี่ขวัญพี่ขวัญ พี่ขวัญ ทำไมไม่เชื่อมิน ทำไมอ่ะ
ฮัลโหลคุณสีเหรอคะ คุณสียังอยู่ที่คอนโดหรือเปล่าคะ ขวัญกำลังจะกลับไปหาคุณนะคะ ค่ะ